ดูเรือใหญ่สิคะดูสิโอ้ดูเรือใหญ่นี่เห็นไหมเรือใหญ่คล้ายๆกันกับเรือลำนี้แหละค่ะสี่ชั้นน่ะ สวัสดีค่ะจะพบกับเจ๊กัสซี่นะคะ วันนี้เจ๊กัสซี่จะพาไปล่องเรือนี่ค่ะกำลังเข้าแถวขึ้นเรือใหญ่กันนะคะเดี๋ยวเจ๊กัสซี่พาไปนั่งเรือนะวันนี้โอ้น่าสนุกมากเลยนะคะ วันนี้นะพบกันนะคะ ช่องเจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ ที่ Helsingborg สวีเดนนะคะล่องเรือใหญ่ล่องเรือใหญ่มามามา อู้นี่ไงตัวนะคะ ตัวขึ้นเรือนะมากวันนี้ ดูสิคะกำลังเดินไปขึ้นเรือ คุณยายยาย่าแต่งตัวได้สวยมากวันนี้ดูสิรองเท้าเขาโอ้ match มากวันนี้ <laughs> โอ้คุณนะคุณยายยาย่าสวยมากเลยนะวันนี้ สวยค่ะ สวยค่ะโอ้มากเลย ดูดิรองเท้าก็ match มากเลยคุณยาย กระเป๋าหลุยส์วิตตองนะ
ไม่ค่อยได้ออกงานนะ
<laughs> นี่ค่ะสวยไหมคะ ตรงที่จะขึ้นเรือนะคะดูสิท่าเรือโอ้เจกัสซี่กำลังรอขึ้นเรือนะคะผ่านด่านมาแล้ว ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจกัสซี่จะไปล่องเรือนะคะ วันนี้นะคะ ติดตามเจกัสซี่ด้วยนะคะ วันนี้เจกัสซี่จะไปล่องเรือนะคะ ล่องเรือสี่ชั้นนะคะโอ้เป็นยังไงมั่งคะนะ ติดตามเจกัสซี่ไว้นะคะ อี พี นี้ล่องเรือสี่ชั้นนะพี่ยาพามาเที่ยวนะคะ ติดตามเจกัสซี่ด้วยนะคะ นั่งเรือสี่ชั้นเรือใหญ่เลยนะคะเรือใหญ่ ติดตามเจกัสซี่ด้วยดูน้ำสิคะ เรือจะออกแล้วนะคะ เรือจะออกแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรือแล้วค่ะโอ้เจกัสซี่กันเรือแล้ว
บอยสวีเดน
เออเออเหรอ
นี่สวยๆเนี่ย
ไปกลับไปยังไปยังไป
นี่มาดูมาดู
โอ้
มากเลยมานี่ ดูข้างบนดูเรือด้วยดูเรือใหญ่ด้วย
เออเออ น่าสวย
เรือนะชั้นสอง
โอ้ยน่ะน่ะสวยคักย้ายน่ะคุณน่ะอู้
สวยมาก สวยมากเลยค่ะ
งามอีหลีงามอีหลี
ดูคอนโด
เออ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 
บ้านข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังบ้านอยู่ข้างหลังนี่ไม่ไกลเดินไปก็ได้
โอ้ยสวยมากทุกคน เนาะ
เดินไป
ดูดิอยู่บนนะ
นี่ลงแล้วมาถ่ายที่สวย
เออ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  สวยมากเลยทุกคน
เห็นไหมเห็นเห็นเรือนั่นไหม
เออเออเออ
นั่นน่ะข้างบน
เออเออ สวยสวยสวย
พี่พาไปเที่ยวเดนมาร์กวันนี้
เออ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 พี่สาวพาไปเที่ยวเดนมาร์กดีมากเลยวิว
เดนมาร์กใกล้ๆนั่งนั่งเรือยี่สิบนาที
เนอะ ว่าน่ะมามามาใกล้ๆยาย
นั่งเรือยี่สิบนาทีนะ
ว้าสวยมากเลยวิวสวยมากเลยทุกคน ว้าดูดิ
ดูข้างบนด้วย เพราะรถเขาเต็มเลยเห็นไหมเห็นรถไหมรถข้างล่าง
ดูดิพี่ยานะพี่ยาพามาเที่ยวดูสิ
รถลาสปีนรถหกล้อรถสิบล้อมีหมดข้างในเนี่ย
ว้าดนี่นะเออเออข้างในนะบอก
อ๋อ
ดูสิวิวสวยมากเลย
แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยข้างบนถึงแล้วก็ทางนู้นด้วยเห็นไหมข้างบนน่ะ
เออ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  คุณนะ
ขึ้นไปข้างบนอีกก็ได้นะ
ว่า
แล้วขึ้นไปอีกชั้นนึง
ว้าดอ่ะ
เรือมีสี่ชั้น
วันนี้ค่ะงามค่ะงาม
สวยไปแล้วออกแล้วเรือออกแล้วเห็นไหมไปแล้วนะไปแล้วนะ
สวยค่ะสวยแน่พี่น้องมาเด้อประเทศไทยไหม เออไปแล้วไปเลย
ไปเด้อสวัสดี มีเข้ามาที่ว่ากันสวัสดี
ดูสิ ค่ะบนเรือสวยมากนะแล้วนั่นเดนมาร์กนะคะ อันนี้Helsingborgนะคะ เดี๋ยวเจกัสซี่เป็น เอฟ ซี เจกัสซี่ด้วยนะ ดูสิพามาเที่ยวล่องเรือดูสิคะโอ้บรรยากาศดีจริง ๆ เลยนะทุกคนดูสิคะเจกัสซี่ก็พามาล่องเรือสี่ชั้นนะเนี่ยค่าเรือตั้งหกสิบสี่โครนนะคะ <laughs> พี่ยาบอกเดี๋ยวพี่จ่ายให้น่ารักน่ารักนะพี่ยานะเลี้ยงเบียร์เจกัสซี่ด้วยทุกคน <laughs> มาฟรีวันนี้มาฟรีเรายังไม่ทำงานนะคะมาฟรีดูสิคะโอ้นะบรรยากาศดีจริงๆนะทุกคนดูสิ <laughs> มาเที่ยวนะวันนี้โอ้ดูสิดูสิโอ้บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยทุกคนดูสิ
เที่ยวมาเที่ยว บนดาดฟ้าเนาะ
เรือใกล้จะถึงเดนมาร์กแล้วนะคะ เดี๋ยวเจกซี่พาเดินทัวร์นะคะ รอบๆเรือนะคะ
ดูตรงนี้มันมีทั้งลิฟต์ทั้งอะไรนะทุกคนดูสิ มีที่กินข้าวเลย มีร้านอาหาร มีที่กินข้าว มีครบเลยดูสิ ในบนเรือนะคะ ตรงนี้ ดูสิคะน่ะรถออกจากเรือนะสิคะ นี่ไป เดนมาร์กนะคะ เนี่ยจะไปเดนมาร์กดูรถออกจากเรือสิคะทุกคน นี่นะเรือใหญ่เลยมากเลยนะเจกัสซี่พามาวันนี้นะคะ เรือใหญ่มากสี่ชั้นนะคะ เอารถเข้ามาได้เลยนะคะ ดูรถออกจากเรือสิคะ ดูสิโอ้ดูสิคะ นี่นี่นี่เดนมาร์กนะคะ เจกัสซี่มาถึงแล้วนะคะ ดูสิบรรยากาศนะผู้คนดีมากเลยทุกคน อันนี้ที่นั่งรอนะคะ นั่งรอเขาลงกันแล้ว รถถึงแล้วเขาก็เดินออกไปแล้วนะคะ ดูสิ ดู มันสี่ชั้นไงรถแบบว่า ตอนนั้นเจกัสซี่นั่งเรือเล็ก เรือเล็กที่ลุงพาไปอะค่ะ มันไม่มีรถ มันไม่ได้เอารถขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เรือตั้งสี่ชั้นนะวันนี้เจกัสซี่พามานะ <laughs> ดีมากเลยนะคะ วันนี้เจกัสซี่มาเที่ยวเรือใหญ่นะคะโอ้ดูสิเรือสี่ชั้นนะคะ มีทั้งรถออกรถเข้านะคะ เป็นรถแบบมีทั้งร้านอาหารร้านช้อปปิ้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะเจกัสซี่กำลังพาทุกคนมาที่ อ่าดีมากเลยค่ะดูสิ มาชมกับเจกัสซี่นะคะดูสิคะโอ้มีที่นั่งเล่นมีที่นั่งกินข้าวนั่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะดูสิคะเจกัสซี่พามานั่งนะคะดูสิบรรยากาศดีมากทุกคนบนเรือนะคะดูสิร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่ช้อปปงช้อปปิ้งนะคะดูเจกัสซี่ก็มานั่งชิลๆตรงนี้เป็นกำลังใจให้เจกัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนทำคลิปด้วยนะคะเป็น เอฟ ซี เจกัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะดูสิคะวันนี้พามานั่งเรือนะคะเมื่อ มันก็ปาร์ตี้มั่งล่องเรือมั่งนะคะดูสิสนุกสนานนะคะวันนี้นั่งเรือไปเดนมาร์กนะ หกสิบสี่คนหกสิบสี่คนของสวีเดนนะคะ ก็นั่งได้อยู่หลายรอบนะคะทุกคนน่ารักมากมาใกล้ๆเรา <laughs> ดูสิ ดูดูดู ดูเขาเขาจะเอารถรู้เขาจะออกแล้วนะคะดูทุกคนเรือจะออกไปอีกรอบหนึ่งแล้วเจกัสซี่นั่งมาสองรอบหนึ่งแล้วจะกลับไปที่สวีเดนอีกรอบหนึ่ง ดูสิคะอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนพี่ยาพาเจกัสซี่มาเที่ยววันนี้ดีมากเลยนะคะพี่คนไทยน่ารักน่ารักมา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 เธอมาเที่ยวแกบอก <laughs> โอ้เรือกลับไปที่สวีเดนแล้วทุกคนดูสิ อ๋อสวยมากเลยนะเนี่ยดูสิคะอันนี้สวีเดนอันนี้เดนมาร์กนะคะเรือกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วเจกัสซี่นั่งรอบที่สองแล้ว <laughs> ดูสิคะอ๋อดูบรรยากาศ ดูสิดีมากเลยดูเรือใหญ่สิคะดูสิ ว้าวสวยมากสวยมากทุกคนดูสิมันโน่นเดนมาร์กค่ะเดนมาร์กตรงโน้นนะคะ เดนมาร์กที่เจกัสซี่ไปบ่อยๆนี่เจกัสซี่นั่งเรือสี่ชั้นมันก็เลยแบบว่าดูสิเห็นทั้งรอบเลยนะคะดูสิคะโอ้ดูสิ สวยมากเลยไปอีกรอบหนึ่งแล้วเจกัสซี่มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ
พี่ยาชวนเจกัสซี่ไปดูร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวตามเจกัสซี่ไปค่ะ ไปดูว่าร้านเขาเป็นยังไงนะคะ
บางของกินหลายคักหลายเนี่ยของกินหลาย
เนี่ยซื้อแล้วนี่สามร้อยสวีเดน
บ่ แม่นบ่
สามร้อยได้หลายเลย
ป้ากับข้าวหลายคักหลายยาย
เบียร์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 
โอ้ขอบคุณหลายๆแซ่บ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 
กินเลยกินเลยอยากงาน
บ่โอ้มีของกินของใส่หลายคักหลายแน่นอน
เบียร์เบียร์บ้านเฮาบ่
เออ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 
เบียร์ไปไป
ดูคุณนะลิ้นเบียร์เราจะถึง อยู่บนเรือนะเนี่ยโอ้ยสุด ทั้งกินทั้งดื่มได้เลยนะอยู่บนเรือ กินเบียร์ทั้งเรือ
อ้าวพี่กิน
อ่าสโกนสโกน <laughs> ยายยายยาย
สอนหอดการกิน
อืม
โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้วีซาแซน
พี่สาวเลี้ยงเบียร์พร้อม
เรียกทุกอย่างมื้อนี้
จ่ายเทิงค่าเรือโอ้เลี้ยงทุกอย่างเลยยังวะดีคักดีแน่เดี๋ยวข้อยกลับมาเลี้ยงเจ้ายาย
จ้า
<laughs> อู้ดีคักดีแน่พี่สาว สโกนสโกนเตะ โอ้ อีกสักพักหนึ่งเจกัสซี่จะพาไปซื้อช้อปปิ้งนะไปดูเหล้าดูเบียร์นะคะ ไปดูเหล้าซื้อเหล้าซื้อเบียร์ที่บนเรือนะคะ แล้วพี่ยาเขาก็จะซื้อเบียร์ซื้อไวน์ซื้อน้ำหอมนะคะ มีมีหมดทุกอย่างเลยนะบนเรือนี้นะคะ เดี๋ยวเจกัสซี่จะพาไปช้อปปิ้งนะ ตามเจกัสซี่ไปนะคะ <laughs> ไปช้อปปิ้งกับเจกัสซี่นะใหญ่สวีเดนนะคะ วันนี้นะคะ บนเรือใหญ่สี่ชั้นนะคะ โอ้เดี๋ยวเจมันสวยมาก บนบนดาดฟ้าน่ะ ที่มันมันเป็นเอ่อทิวทัศน์นะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนสวยเนาะสวยจังเจกัสซี่พามาเที่ยวบนเรือนะคะ ปกติลุงพาไปแต่เรือลำเล็กๆนะคะ เป็นพี่แดน อันนี้มันเป็นเรือใหญ่นะคะ เรือใหญ่ของ Helsingborg เลยนะคะ บนเรือใหญ่มีทั้งช้อปปิ้งร้านอาหาร มีทั้งที่ขายเหล้าขายเบียร์ขายขายไวน์ขายน้ำหอม gift shop มีครบทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งเอารถเข้ารถออกได้หมดทุกอย่างเลย ถ้าใครจะเดินทางไปเดนมาร์กสวีเดนอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปไปช้อปปิ้งกับเจ๊กัสซี่ไป ดูบรรยากาศบนเรือนะคะ
อาปานซื้อแต่ของ
นี่เคาน์เตอร์ ดูสิคะอู้ดูสิคะดีมากเลยนะคะ มีที่ขายเหล้าขายเบียร์ขายเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะเป็น
เอาไว้ก่อนได้ไปรับไปรับ
ห้างสรรพสินค้าย่อมๆเลยนะคะ บนเรือมีขายเหล้าขายเหล้าขายไวน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะดูสิโอ้มีขนมมีเสื้อผ้าบนเบิ้งเบิ้งบ่หกลิตรเลยบ่
จ้า
บ้า
อันกล้องละสามลิตร
กล้องกล้องละสามลิตร
จ้าหกลิตร
อ๋อหกลิตรอ๋อค่ะค่ะ
แสดงว่าเอาไว้ไปกินหน้าหนาวนี่แหละ
อ๋อซื้อไปตั้งหลายแล้วบ่แม่นบ่เจ้าน่ะจากลังแล้วเจ้าซื้อนะ
หน้าหนาว โอ้ยนั่นเบียร์นี่ได้จ้า
เอาอันนี้ไว้
ได้
อุ้ยน้ำหอมห้าร้อยห้าร้อยเก้าโคนเลยเหรอยาย
อืม
ว้านี่เป็นเซตน่ะอันนี้ก็เป็นเซตน่ะ
ประมาณสามพัน อืม
สวยมากเลย
มันหลายมันหลายกินไงเอาหน่อยๆไม่ได้ใส่หลายอัน
เออเออเอออ๋อ ห้าร้อยเก้าโคนนะเพื่อนที่ฝากซื้อนะห้าร้อยเก้าโคนนะเอาตังค์มาด้วย <laughs> ดูสิคะน้ำหอมนี่มีแต่น้ำหอมทั้งนั้นเลยสิคะโอ้ยดูสิที่ช้อปปิ้งบนเรือนะคะเนี่ย
มันมันก็มีหลาย ครีมทาผิว
ครีมทา
ส่วนในน้ำหอมขวดละเท่าไรไปราคา
โอ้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 หลายหลายหลายอันนี้พวกครีมหรือเปล่านี่นี่ไงคะเพื่อนๆที่บอกว่าอยากได้น้ำหอมดูสิต้องเจ็ดร้อยเกือบหกร้อยเจ็ดร้อยนะดูสิมีไหม number one ที่เพื่อนจะฝากซื้อนะคะดูสิโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอยู่บนเรือนะคะเนี่ยอยู่บนเรือดูสิคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดูสิ เอฟ ซี นะสวยมาก ดูสิไวน์ไวน์นะคะไวน์นะสิบนเรือนะคะนี่ ดูสิขายเหล้าขายเบียร์เยอะแยะมากมายเลยทุกคนเจกัสซี่พาทัวร์วันนี้ดูสิเป็น เอฟ ซี เจกัสซี่ด้วยนะดูบนเรือที่ Helsingborg สวีเดนนะคะนั่งเรือสี่ชั้นไปเดนมาร์กนะคะ ดูสิ อยากได้ขวดไหนทุกคน เอฟ ซี อยากได้ขวดไหน ดูสิคะโอ้ ดูสิคะอยากได้ขวดไหน ดูสิโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดูสิเดี๋ยวจะพาลุงลุงก็มาซื้อตรงนี้แล้วมั้งคะดูสิวันนั้นพี่ยามาแบกเอาไปแปดลัง <laughs> โอ้ยเยอะมากกินหน้าหนาวแกบอกดูสิคะ สวยๆ เจกัสซี่อยู่บนเรือนะคะดูสิเรือมาซื้อเหล้าซื้อไวน์ตรงนี้ค่ะดูสิคะดูเจกัสซี่ถ่ายเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะดูสิคะเป็น เอฟ ซี เจกัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะบนเรือนะคะตรงนี้ดูสิคะสวยมากนะทุกคนมีทั้งน้ำหอมมีของของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชิมไหมทุกคนดูไวน์ไวน์ นี่นี่เป็นตาสะออนเนาะทุกคนเป็นตาสะออนมากเลยดูสิงามค่ะงามแน่เป็นตาสะออนร้านเรา
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อันอันอันนี้คือเขาเขาให้ให้กินฟรีใช่ไหมคะ
เออ มอกอะ
อันนี้คือเขาให้กินฟรี
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เทกันนะพี่
เออเออเอาเทเทย้ายเท
เอาเอาตอน ไอ้ทำถ่ายได้
โอ้ยไม่ต้องน้ำทาเดี๋ยวย้าย
เอาให้ดีได้ว่าพี่ย่าสิสมอกกับว่าสิเขาให้เขาให้ชิมทุกอย่าง
เอาอีลีเอาอีลี เออมันมันชิมฟรีไง
บอกเลยเขาให้ชิมทุกอย่างนะยายยาย
เออ โอ้ดู ดูสิคะดีมากเลย
มีทุกยี่ห้อ
ดูชิมไปเมาไปนะยายน่ะ
โอเคถ่ายรูปได้ค่ะ
ยายยาย่าสวยมากเลยนะคะวันนี้ชุดก็ดีมากเลย
วันนี้วันนี้มากินมากินฟรีค่ะฟรีทุกอย่างเนี่ยตรงนี้วางเนี่ยเอาเลยใครมีปัญญากิน
ค่ะ อ๋อไม่มีปัญญากินก็กิน
เอาคนละเป๊กสองเป๊กมามาค่ะมาทุกคนมากินด้วยกันเร
เมาลงกลับบ้านเลยนะคะเดี๋ยวลุงรูดี้จำเจกัสซี่ไม่ได้แน่เลยวันนี้
็วๆ
ดูสิบรรยากาศสวยมาก
เขาเสิร์ฟแต่ว่าเขาบ่เกี่ยวว่าเสิร์ฟเขาที่เล่นกินเองเลย
นะคะบรรยากาศบนเรือสวยมากเลยนะคะทุกคนดูสิเหล้าเหล้าเบียร์เหล้าไวน์สวยมากจริงๆเลยนะคะเจกัสซี่พามาเที่ยววันนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะวันนี้นะคะคุ้มค่ามากนะยายาย่า เนี่ยคุ้ม
ได้หลายเป๊กแล้วนะมาซิของฟรี
โอ้ต้องขอบคุณยายาย่านะวันนี้พามาเที่ยวนะคะสุดสวย ดูสิคะมันมันกินได้หมดเลยนะคะบนเรือนะคะมีพนักงานมาเสิร์ฟด้วยดูสินะคะบนเรือนะคะเหล้าเบียร์ไวน์นะคะกินได้หมดเลยนะคะบนเรือนะคะ
โอ้ยเอาขึ้นมาเบิดกัน
บา ทสองพันกว่าบ่ย้ายเบิดเบิดนี่
จ้า
บาทมาช็อปนะคะวันนี้มาช้อปปิ้งนะคะดูสิน้องหนิงนะน้องหนิงน้องหนิงคนสวยมาช้อปปิ้งวันนี้น้ำหอม
อันนี้ของลูกเหรอ ขนมลูกไม่เรา
นี่
หมดไปสองพันกว่า
คุณยายยาย่า พาลูกมาเที่ยวลูกพามาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อันนี้ยี่ห้อนี้หอมอันนี้หอม
ลูกพามาว่า
พาลูกมา
พาลูกมาเหรอ
พาลูกมา
ดูสิอู้เนี่ยอันนี้
อันนี้แพง
อันนี้แพงใช่ไหม
เท่าไหร่แล้ว
อันนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะ สองพันกว่าคน บาทตีเป็นเงินไทยก็หกเจ็ดพันไปเลย
เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่านะ เนาะ อ่ะ
เจ็ดพันแปดพัน
ดูดิบรรยากาศก็ดีดีดีใช่ไหมผู้คนก็เยอะแยะมากมาย
คนล่อง
นี่นั่งนั่งรอบที่เท่าไหร่ละยาย
รอบที่สามนี่
นั่งรอบที่สามแล้วนะ
ซื้อของ
ซื้อของยังไม่ครบ
เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อว่ะ ยังไม่ได้ซื้อเบียร์ไอ้นี่เขาอยากซื้อไวน์มา
เออยังไม่ได้ซื้อเบียร์ก็เลยนั่งที่สามรอบที่สามยังไม่ซื้อเบียร์
เอาไว้ให้นี่เบิ่งเถอะ
เมื่ออันนี้ อันนี้พ่อใหญ่ไปซื้อมาอีกแล้วเนี่ย พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่ามาจาก
เจ็ดที่นี่
เยอรมัน
ที่นี่
เนี่ย คีรี
อ่า
คีรีอยู่ไหนอ่ะ
เอา ที่นี่นี่นี่อันนี้ทางอเมริกา
อ๋อ เหรอโอ้ยเบิ่งเนี่ยพากันได้หลาย
ซื้อร้าน เพื่อนเราที่ขวดเข้าไปให้เราบ่ได้มาทายว่างันให้จะไป้
บ่โอ ยบ่เป็นหยังดอก
หาพันบาทเท่าเนี่ย
เบิดจักบาทนะยาย
อันนี้มันเบิด
เบิดห้าพันบาทนี่
เออ
ว้าเนาะบางพ่อใหญ่เพิ่นก็สะดุขยันซื้อคักเด้อนั่น
ซื้อดีดีปันเจ้าของกินดีนะ
เออ
ซื้อแบบนี้แต่เฮา
เราซื้อให้เราไหมซื้อให้เจ้า ซื้อให้เจ้า
คือบ่เอาเนี่ยเงินให้เฮาเนี่ย เรียกเราก็เบียร์เนี่ย ไม่นะ
สิเจกาซี่ใกล้กลับแล้วนะคะ รอบที่สามแล้วเจกาซี่กลับแล้ว นั่งเรือกลับแล้วนะคะ นั่งเรือกลับ เจกาซี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ ดูสิคะถึงแล้วถึงเฮชิงบอยแล้วนะคะ ดูสิคะ โอ้ยเป็นไงเนี่ยดูดิรถน้องเขานะรถน้องเขาเนี่ยดูดิน่ารักน่ารักเลย ผู้น่าสวยคักสวยแน่ครับบุ้ย
โบสถ์ทางบ้านเฮาได้เนี่ยเฮาสิเว้าให้
โบสถ์เหรอ
นี่นี่ละโบสถ์ที่เขามาแต่งงานเขาไปในนี่ละโตก็สิมานี่นี่เนี่ยโบสถ์โตสิมาแต่งงานอยู่นี่ล่ะเนี่ย
ไหนไหนคะเนี่ยเหรอ อ๋อ นี่คือโบสถ์เหรอ
อ๋อไปจดทะเบียนสมรสอยู่ข้างในนี้ก็ได้นี่เนี่ย
อ๋อ สวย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  สวยครับสวยแน่ค่ะ ดูสิคะ ที่เฮจิงบอยมันสวยจริงๆเนาะพี่เนาะ
บรรยายกันว่าลูกสาวพามาเที่ยว
ดูสิ นี่จะกลับแล้วนะทุกคน ดูสิสวยมากเลยนั่งรถอยู่นะคะ
นั่งรถไอ้บีเอ็มดับเบิลยูบอกเนี่ย
เบมเบคืออะไรคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ
บี เอ็ม บุนะโอ้ธรรมดาที่ไหน
โอ้ยก็บีเอ็มตัวบ่เบิ่งแน่นอนขับมากก็ได้
โอ้ยบ่แม่นดอกเขาบ่รู้จักยี่ห้อไง น้องน้องสาวเนี่ย
ตั้งมา
อืม
กินโอ้ยจะมันมี
น่ะ
เจ๊กัสซี่ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะ วันนี้ทริปล่องเรือใหญ่นะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ มีความสุขเนาะ ดูสิคะ ประเทศเขาสวยงามนะคะ มีทั้ง เอ่อ ที่กินที่เที่ยวนะคะ มีทั้งล่องเรือนะคะ ซื้อน้ำหงน้ำหอมนะคะ ไวน์เหล้าถูกมากนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย